ไปเจอกันที่สันปะตองเลยครับผม
จบทองจบทอง
เอาจอมตองนะสันปะตองได้เลย
เฮ้ยมันมีอย่างก็สันป่าตองนะสันป่าตองตีกันเมื่อเช้าเลยนะ
ดีกว่าป่ะ
จัดเลยจัดเลย
ไปเลยดีกว่า
<laughs> ถ้วยเลยเอ้ผมว่าไง
อ๋อไม่ใช่
เสียงดังลุงลังตังปัจจัย
อ่านั่นแหละครับตามคอนเซปต์ครับผมเนี่ยเบียร์กินนี่เวลากินอ่ะนี่ลาบไก่ครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ใส่ปากเนี่ย
ฉันใส่ปากเนอะ
โอ้เจ๊ลายแล้วกันเจ๊
อืม
ไหนว่ามีต่งมีน้ำจะกันยังเข้าโอ้เข้าเราไปติ๊กๆดู
เฮามาถนนคนละเส้น
ฮะ สวัสดีครับลุงพูน channel ลักกินลักแอลแฮมแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีเจนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามี plan การเดินทางไปยัง
อำเภอจอมทอง
จังอ่าอำเภอเนาะมันจะจังหวัดเนาะ <laughs> จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
อำเภอกัน เราจะไปกินลาบป่าจอมทองวันนี้
อืมเดี๋ยวค่ะฟังไปเถอะมากินลาบนี่ก่อน
หืม
ไปกินลาบสมไม้นี่ก่อน
เพราะว่าวันนี้ลุงพูนจะลักหนีใส่แฮไปให้ติ๊บสาวที่ไหนห้อง
<laughs> บะหมี่ก็บะหมี่ผมบ่เคยลักกินลักแอวแบบนั้นแบบเรื่องแบบเรื่องราวแบบนั้นบะหมี่
นะครับ อันนี้หน้ากล้องเนาะ
บะหมี่น้อย <laughs> มาเล่นไปเลยครับ
หน้าหน้าหน้ากล้องนี่แบบมีเออเล่าความจริงไปเถอะอืมผู้ชมไปเถอะโห
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเอาดีๆวันนี้เราจะไปกินลาบครับร้านลาบไก่สมหมายแต่ผมว่าวันนี้จะเปิดกันเนอะ
มันอยู่ตังใด มันอยู่ตังใด
ข้างๆราชภัฏท่านนะ
เขามีคณะช่องใหญ่มาตัววันนี้นะ
ครับ อืม
อ่าเขามีคณะช่องใหญ่มาตัวช่องใหญ่กำลังตัวก้นมาอยู่
ตัวก้นมาครับปุ่น
อ่า
ข้างหลังปุ่นอะ เดี๋ยวไปเจอกันร้านลาบครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดคำว่าร้านลาบที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับผมไปเดินทางกันครับ นี่เป็นเส้นทางที่จะไป แม่มาลัยนะครับหรือว่าแม่แตงนะครับร้านลาบจะอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับชะลอชะลอรถนะครับ
ซ้ายมือขวามือครับ
ซ้ายมือครับผมเลยรถขาวๆไปหน่อย เนี่ยครับคันครับป้ายสีฟ้าๆข้างหน้าลาบ
ลาบ
สมหมายลาบไก่นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเปิดโอเค
มันตังใดอยู่เนี่ย
เนี่ยครับเลี้ยวซ้ายนะครับในหูนี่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 
อ๋อเข้าห้องเข้าหูนี่เหรอ
อ่าเข้าห้องเข้าหูนี่แหละ เปิดเก้าโมงปิดหนึ่งทุ่มนะครับผมปอดเท่าคนหลายขนาด หวานลำแน่นอนนี่หว่าคุณป่ะ ไอเจบอกว่าไอเจเป็นเก้ามากินไก่มากินไก่มันก็มีหลายลาบอยู่หรอ
น้องไก่กินอยู่
เป็นเก้าอะเป็นเก้าอะเก้าอยากกินนี่หว่า
เการักเธอ
สวัสดีครับไอเบียร์ครับ
สวัสดีลุงพูน channel ปากันทำแล้วครับ
โอ้โห ปะกันแถมแล้วครับผม
อันนั้นปัจเจ้าปดิน
ครับอะไรครับ
เบียร์ทิพย์
ครับ
เปิดประตูรถลงรถปุ๊บไอ้เจ๊ผมลืมกระเป๋าตังค์ปัญหาใหญ่เลยวันนี้
ปัญหาใหญ่แล้ว
คอนเซปต์คอนเซปต์ผมว่าไง
เสียงดังลุงลังตังปัจจัย
อ่านั่นแหละครับตามคอนเซปต์ครับผม
ครับ
เอ่อแล้วครัวคุณนกเอี้ยงไปไหนแล้วครับ
ปากันทำแล้วนะลุงพูนเนาะ ครัวเองกำลังเสริมสวยในรถนี้ครับ
โอ้เอางามๆนะครับเอางามๆเนอะ
รอแป๊บหนึ่ง โอ้วางนี่ปากันตลอด
ขอขออนุญาตแป๊บนะครับ
<laughs> ครับ
จะไปทักทายห้องน้ำในร้านครับ
อ๋อครับผมได้ครับได้ครับไปเดี๋ยวไปเจอกันในร้านครับผม
ครับป่ะ ครับมาละมาละมาละอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมาทักทายครัวคุณนกเอี้ยงครับ
มาหน่
เจ้
สวัสดีครับโอ้เสียงยังไม่แหบที่แหบว่ากับโฮช่องนี้เป็นพี่เป้าครับผมอันนี้ร้านลาบไก่สมหมายนะครับอยู่ที่บ้านปากตังสะลวงครับผม
กินวันข้ามคืนหูเว้ย ไปกินอย่างมาหรือเปล่า ลุงพูน ลุงพูนเป็นคนโชคดีมากวันท่านมาเจ้าปิด
ครับ ปิดผมก็มากับปิด
หมอกยกคือลุงพูนเลย
<laughs> ผมมาวันนั้นกับปิดครับ
วันพระวันพระ
อะอย่างเนี้ยครับอะอย่างเนี้ย
โอ้
เอาก่อนให้เบียร์จัดบ่จักสักคะแนนบ่
นัดมา ผมขอสักพวงนึงอะเนี่ย น่าจะทำให้
<laughs> อันนี้น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
เกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างแน่นอนครับเพราะว่ากำลังดังเลยนะช่วงนี้เนาะครับอืม
อื ม เป็นกระแสเลยเนาะ
ครับกระแสเลย <laughs> จัดเลยดีกว่าป่ะ
โบ๊ะอะจัดยัง จัดเลยจัดเลย
ไปเลยดีกว่า
<laughs> เอาถ้อยเลย
อ๋อไปใจ <laughs> ครับ
โอ้ปะปะปะเข้าไปกินลาบดีกว่า
ป่ะ
นั่ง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 
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับนั่ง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 
ลุงพูนเอาอย่างเนาะยำหกก็มีพุทโธ
โอ้มียำหกยำอย่างด้วยกันนี่
ตายละ ยำจิ้นไก่ยำโฮยำกกผ่าเนื้อตำส้ม
อืม จัดเลยครับเอามาเยอะๆเลย
หืมมีเจ้ามือเราเนี่ย
เอามาเอามานักๆเลยครับเต็มโต๊ะเลยบอกบอก
นั่งๆเลยเนาะ
เอาข้าวนึ่งข้าวสวย
มันเลย ข้าวนึ่งอะครับกินลาบต้องข้าวนึ่งเนาะ
อืมปึงเนาะมันปึง
ครับ เปิงครับเปิงเสิร์ฟนะครับ
อ่ะลุงพูนไปเด็กเซิร์ฟมาได้นี่ฮะ
จะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
หืม
เดี๋ยวผมจัดให้
มันบ่ใจก้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกี้ไอ้หาน้องเป็นเจ้าหน้าฮักอะไอ้อย่าให้น้องเป็นมาเสิร์ฟบ่ใช่ให้เขาเสิร์ฟ
ฮะกะ
อ๋อ
อ๋อกะเอาเอาถอกพี่คืนก่อนเนาะ
ฮะ
ยังยังยัง
บ่ต้องแก้วไอ้ยังมามาเตอร์
ถอกถอกพี่คืนก่อนเนาะ
อืม
อ๋อกะ
อันนี้ไอ้ไอ้บ่ได้ออกสื่อนะไอ้อยู่หลังกล้องเป็น
เอาเอาอันนี้ของไอ้เจอ่ะ
เป็นบ่ใช่ฮู้ว่าไอ้เป็นไผ
ของไอ้เจได้ละของไอ้เบียร์ได้ละของครัวคุณนกเอี้ยงได้ละขาดของผมเดี๋ยวเขาเปิดมา
มันบ่ถูกอย่างกา
อ๋อ
จัดไปจัด
เฮานี่เสียงดังลุงลังตังบัดใจอ่ะเฮาอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ลูก แน่นอนครับผมคอนเซปต์ครับไปไปไปเดี๋ยวรอเพิ่นมา
อื ม
รอรออาหาร
เสิร์ฟครับโอ้โหมาแล้วครับ
ปัดโทลาปลาลาบไก่
หลาบปลาหลาบไก่อันนี้อย่างนี้ครับ
อัน อันใดลาบป่าน้อง
อันนี้ค่ะ
อันไหนก็ครับ
อันนี้ลาบป่านะครับ
อันนี้
อันปุ้นเนาะอ๋
เจ้า
อันไอ้ขอชุดน้ำดื่มชุดแล้วกับข้าวหมูกรองนะครับ
อ อืม
อืม
เพิ่นมาสามอ่ะ
อ๋อตอนแรกอีกกินกับเบียร์อ่ะ
<laughs>
พอกินข้าวนึ่งนะ
โอ้ดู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 
เอ็มเอเจลก่อนเลยเนอะเดี๋ยว
อืมอันนี้ยำไก่เนาะอันนี้ลาบ
ยำไก่ยำไก่
อันนี้ลาบอย่างวะครับนี่
ไก่ลาบป่า
ลาบไก่ลาบปลาเนาะครับ
อาเจกินได้แต่ป่านะครับเนาะ
ครับ
เอาเลยครับครัวคุณนกเอี้ยงจัดนะครับรออย่าง
จัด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 
ครับ
อืม ลำ
หอมใจลำว่าอืมคุณ
เหมาะเนาะ
ได้เลยได้เลยเหมาะ
ครับ ชอบมากเลยครับ
อืมลาบป่าเหมาะไอ้เจ๊
อืม
เหมาะกะ ตะกี้นะ
อีก้าเหมาะขนาดอ๋อแหมทุกคน
<laughs> เจ๊กะ ว่าเล่นไปได้
ทุกคนไปได้เด้อ
ว่าเล่นไปได้ครับ
อืมออกบ้านบักไก่จะเนอะ
ฮะ
อืม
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 เหมาะ
นี่ อืมนี่นี่
ลำอ่ะ
ต่อ
ลำจำ
อุ้ย ลงลงควายนอนลงพูนเนาะ
นี่เบียร์กินนี่เวลากินอ่ะนี่ลาบไก่ครับ
อ๋อ แบบอีถึงจะล้ำเนาะครับ
เอาครับเอา เสร็จแล้วก็ใส่ปากเนี่ย
หั่นใส่ปากเนอะ
อืม
อืม
ลำแต่
เหมาะครับ
หยอกขนาดเลยลุงพูน
สุดยอดครับ
หม้อขนาด
เมาก็กินปลาบอกอู้มาจากเลยอ่ะอืม
ครับ ก้มหน้าก้มตาหมดเอาหมดเอาครับผม
อืม
ไส้เป็นไงพ่องไอ้เจ
หืม
ไส้เป็นไงพ่อง
อืมซอยก็สบายดีนะบัดเสียบรรลุ
นั่นอะ
แต่แต่ใจนี่ใจย่าง
อ๋อครับอืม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 
แหม
ลำอยู่
ลำอยู่เนาะ
อืม
ก็ยังมาหันลูกลำเหรอหนังโกงก
ฮะ อืมได้ค่ะ
<laughs> โดนห้องละ หัวคุณเองกับจัดขนาดแล้วครับ วันนี้ผมอยู่หลังเป็นคนหลังกล้องนะครับ ออกกล้องพ่องเป็นบางเวลา เหมือนไอ้เบียร์สามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
เนาะก็จะได้หันสามร้อยหกสิบองศาเนาะ
ครับ รอ
แต่ถ้าจิมนี่
รอไปประมาณสักเกินคลิปครับถึงจะหัน
อ๋อ มันเหมือนจะหันเตือนเนาะ
ครับมันเหมือนหันเตือง
เช็คคนดู
เรียบร้อยแล้วอิ่มละโอ้ก็ยังได้นี่กับมาแวะต้นแบบไปเอาแล้วไง
มันน่าสนใจมาก
งามขนาดเลยอ่ะ
อันอันอันเบียร์ทิพย์จะเข้าบ้านแล้วหรอเลยชอบกินน้ำมะพร้าวหน่อย
เออ
เฮ้ย
อ๋อระวังระวังตัวไว้นะครับ
กลัวเจ้า
เออ
มากลัวเจ้า
แม่
พร้อมสู้เนาะพร้อมสู้
โอ
ไม่ใช่ครับ
้ ชอบขนาดเลยอะต้นเตี้ยแล้วก็
แล้ว ที่บ้านไอ้กับอีเลยไอ้อยากกินไอ้กับเตรียมมาติดเอาอย่าง
อืม อืมกินแล้วเป็นไงกัดก่อ
อืม
ฮะ
กัดก่อ
หอนหน้าเมียแล้วฟอร์หมด
ถ้าไปนี่คือกินได้ครับไอเจกินได้แล้วเนาะ
ฮะ
เออ
ยังทำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแหมหน่อยอันนี้นุ่มอยู่เนี่ย
มันน้อยเนาะ นุ่มอยู่ครับ
ครับนี่นี่นี่อันนี้เนี่ยอันนี้แกแล้วเอาพอดิ
นี่วะ โอ้เขาถ่าเฮ้ยถ่า
ครับ
ไอ้เจอย่ามาหูหา
กับบ้านไอ้ไข่บะเป้าเผาเก่าลูก
อ๋อก็เดี๋ยวว่าไปรับจ้างขึ้นเป้าแต่ก่อน
อ๋อ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปรับจ้างขึ้นเป้าเหรอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปบ้านไอ้นะมันมีบะเป้าอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
อืม
อายุมันเต่าไอ้เลยคือสี่สิบสี่ปี
นะ โอ้
อี
ครับเพราะว่า
แล้วใครเป็นคนปลูกอ่ะ
ผู้หลวงผู้หลวงคือมันเหมือนปะเป้าหอบขวนไอ้อะ
อ๋อ
อืม
แล้วเป็นต้นเดียวที่สูงสูงขึ้นติ๊กจนถึงบัดเดียวเลย
อืม
อยู่หลังบ้านเขาจะป้อมไอ้กับที่มือป้อมนะ
ที่
เออสี่สิบสี่ปีต่ออายุไอ้เลย
ส่งครัวคุณนกเอี้ยงแล้วก็ไอเบียร์กลับบ้านครับผม
อ่าครับ
ค่ะยินดี
ครับ
อ๋อ
ต้อนรับเจ้า
มาส่งไอ้กลับกะ
ครับผม ครับครับเดี๋ยวไปตัวอยู่ อันนี้กระเป๋าสตางค์ผมครับอันนี้นะอันนี้กระเป๋าสตางค์ผม
ครับ
ไปเดินทางปลอดภัยครับเอี้ยง
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ไอ
เจอ
ครับลุงพูน
เบียร์ครับ
กันใหม่สวัสดี
เจอกัน
ขอบคุณเจ้าหน้าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ
ผม ครับไปละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เดินทางกันต่อครับผม อ่าหลังจากตีแยกกับครัวคุณนกเอี้ยงมาก็เอาเขาก็เดินทางกันมาต่อแล้วครับ จะไปที่จอมทองไงวะไม่ก็ใครไอ้เจ๊
แม่นแล้วครับเขาจะไปกินลาบปลา
อืม
แต่ว่าเขาจะไปหวังน้ำโบแน่กันอยู่
อ๋อกะ
นะครับเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ามาก่อนจอมได้บ่ได้ว่ากันครับ
ว่าไงครับ อ๋อ
วันนี้เราจะไปจอมป่าน้ำปิง
อ๋อไปจอมตานะปิง
อ่า
ตังบอกค่อยดีครับมันจะกึกกักกึกกักหน่อยหนึ่งเนาะ
มันมายากหรอ จอมมาได้กับกำสตางค์ไปจอมที่แก
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเนาะ
อืมเอาอย่างนั้นนะ
ไปไปเดินทางครับผม
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สันปะตองเลยครับผม
จอบทองจอบทอง
เอาจอมตองนะสันปะตองได้เลย
เอ้ยมันมีอย่างก็สัตว์ป่าตองเลยสัตว์ป่าตองตีกันเมื่อเจ้าเลยนะ
<laughs> มันมีเก่ง
เขามีอย่างก็สัตว์ป่าตองบ่
เก่งหอมลำครับ
เป็นอันฮุกกันเนาะ
<laughs> อาการรู้กันครับ
อืมอืม
ถ้าถ้าเชียงใหม่นี่มันจะรู้กันเนาะ
เออเป็นอย่างฮุกกันเลยว่าถ้ากาดตุ้มเซี่ยวอะอย่างลำเนี่ย
ไปตอนนี้เขาก็เลี้ยวเข้ามาทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับนี่ โอ้รู้สึกว่าร้านรวงแถวนี้นี่ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะเจ๊เนาะ
อืม เสียงดังอ่ะ
<laughs> ไอ้เจ๊นะ โอ้วิวิชาผ่านแล้วลูก
เนี่ย เนี่ยแม่นมดเนี่ย
<laughs>
ฝ่ามือนี่แม่นมดนะ
ไม่รู้แล้วเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
อืมอืม
โอ้เจอตังแยกแล้วครับอันนี้อันนี้เป็นตังลัดกันนี่ครับนี่
อ่าพอดี
ถ้าตรงไปนี่เป็น
ตรงไปไปดอยอินทนนท์ครับ
ดอยอินทนนท์เนาะ
ครับ
เราจะไปนี่ครับ จอมทอง เลี้ยวซ้าย จอมตวง
อันนี้เป็นห้องแยกน้ำตกแม่แกง
อ๋อนี่แหละครับ
อืม
แต่อย่างใต้มันจี้ไปน้ำตกไม่ยากวะเนาะ
กับบ้านแอ้ไปตรงนี้ไง
อ๋อ บ้านไอเจอยู่ห่างจาก น้ำตกไม่ยะไปน้อยเดียวเองว่ะ
แม่นพอดีเดียวจะ
เตียวขึ้นไปประมาณสักห้ากิโลกึ่งนะ
โอ้แต่ถ้าขึ้นหลังทางหลังสวนแอ้นี่บักไก่
อืม
พอพอดีสวนอยู่ติดน้ำตกไม่เยอะ
อ๋อเขาถ่ายอยู่นะครับ
อืม
โอ้อันนี้มันต่างคุ้นๆครับ เหมือนจะไปอำเภอเลยครับ เห็นก่อน
อ่าแม่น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 
ที่นัดกับครูเต้ไว้นะกันเนี่ย
อ่า
แถวๆนี้แหละครับ
แล้วพวกอะอำเภอเขาต้องวิ่งแหมเส้นหนึ่งเส้นรอบนอก
เส้นนอกไหมครับ
ครับอันนี้เส้นไหน มันมีเส้นนอกกับเส้นไหน
โอ้เจ๋ลายแล้วกัน ไอ้เจ๊
อืม
ไหนว่ามีโต่งมีน้ำจะกันยังเข้าโอ้เข้าเราไปติดๆดู
เขามาถนนคนละเส้น
ฮะ
อันนี้เส้นไอ้แม่ทำเส้นหนึ่งไอ้แม่เส้นเพมันอย่างง่ายไอ้ไป
อีกระจอดชอบผักหวานนะกันเนี่ยไอ้ลูก
ปนเลอะกระเดียกระเดียจะ
โอ้หน่อยต้นผักหวานอ่ะ
อ่ากระเดียจะให้แม่จัดการให้
โอ้ เขาท่าครับเขาท่าอันนี้เป็นทางไปน้ำตกแม่ยะเนาะครับ
ครับผม
อืมเนี่ยตรงไปน้ำตกแม่ยะ
อ่า
นี่ไปมันน้อยเดียวกับห้วยส้มปล่อยแล้วกันนี่ครับนี่
เอ่อห้วยส้มปอยต้องขึ้นไปตั้งหลังขึ้นไปตั้งหลังน้ำตก
เนาะ ถ่ายอยู่ครับจริงเหมือนกันนะเนาะ น้ำตก
เออ
โอ้ไม่ใช่ไปปุ่นกัน <laughs> มาพี่กะ
ใช่เขา
อันนี้ตาเข้าหมู่บ้านเลยเนาะ
แต่เข้าหมู่บ้าน
บ้านพระบาทหัวเสือไอ้หวะ
อืม
ดอยหัวเสืออยู่ปูนนะครับแต่นี่มหันละ
อ่า
เดี๋ยวมาถึงที่บ้านได้เจแล้วครับผม
อ่านี่มามาหลังบ้านเดี๋ยวเจ้าพูดมาเอาปะเป้าเจ้าขี้เกียจก่อน
ถือบ้านหลังบ้านเนาะ ป้าบะเป้ามาลาลาบตะเกียบกับบะเป้าตายละคืนนี้นี่ไม่ได้อยู่ได้ยังเลยเจเอ้ย
ไอ้ขึ้นได้ไหนเนี่ยมันต่ำจะอิ่มได้
อ๋อผมว่าขึ้นมาได้นี่
ลุงพูด ลุงพูด
<laughs> ท้อมันต่ำมุ้ยนะ
ลุงพูดจะเอาปิ๊กกี้กันเอง
โอ้โห มาเป็นเต้ว่านี่มาเอาบะเป้าแต่น้อยเจเนาะ
เออใส่แฮซองไว้ลูก
<laughs>
แหมโหลุงพูดได้กินน้ำแบบเก้ากำเนี่ย
เออเอาเอาลงด้วยคะแนนเนี่ยเนาะลงบุ่มมากันเนี่ย
อ่ะ
ลงนี่กับบุ่มมากัน
เออ เอาปุ่มก็ช่วยเก็บหน่อยเฮ้ย บอกขึ้นลูก โอ้ใบอ่อน
ปัดท้องหวนนี่แหละตั้งปุ่นอ่ะเอาบอกบอกป้าแล้วบอกเขาไปตั้งเสียงเวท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 มันบอก
บอกเชื่อเดี๋ยวก่อนเอาเช้าก่อน
อืม อ๋อลงมาแกนละ
อันนี้นิดหน่อย
นั่นนะต้องส่งหาคะแนนก่อน้
โอ
โอ
เอ้ อ
แล้วหมดกัน
เฮียเบอร์ เออหมดดำ โถดู อืม
ไปลุงพูนเอาไปใส่แฮนะ
เออ เมียปุกมันจะหดทุ่มหมด <laughs> โอ้ เดี๋ยวโบ๊ะจิ้มสักแก่นครับ อ่ะไอ้เจ๊ลองเนี่ยอย่างอินเดียครบแง่นครบแง่นนั่นน่ะภาพที่เราเห็นออกเป็นอันเนี่ย
เอาเนอะ บอด
เอาเก็บเก็บเก็บขึ้นกองนี้กัน
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปชอบไปก่อน
เอาครับเขาได้มาละเอาลงเอาเอาหมอเป้าลงขันเองมาแล้วเนาะ
อืมเอา
ลงบุ่มวะ
กินก่อนเนาะ
ไอ้เจ๊กินก่อนกัน
ไอ้คืออันคนเยี่ยมเยียนก่อน
อ๋อผู้เยี่ยมเยียนมากินก่อนเนาะ
ของไอ้มีปลาเลอะคนนี้
ต่อ
อืม
แล้วคืนนี้ผมจะอยากได้นี่คืนนี้
เก่าแฝบ้านไปกัน
<laughs> โอ้ถ้าอย่างหวานพอครับดู
หวานหวานอันนี้เป็นแบบเปล่าน้ำหอม
หอม หอมแต่เนาะ
ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ไหนบ้านครับ
อยู่ไม่ริมพูดนี่แหละอยู่
อ๋อผมอยู่ไม่ริมครับปอ
อยู่แกแถว แม่แต่แต่แบบคนละปูนเนี่ย
หวานนี่ขนาดเจ๊
มาก่อน
ปัดขนาดอ่ะ
อันนี้เป็นปกติปลูกขาย แต่ต้นเนี้ยต้นลิขสิทธิ์
ครับ
อืมห้ามขาย
ห้ามขายเนาะเฉพาะเจอย่างเดียว
เออ ต้นนี้ไว้เพื่อไอ้อย่างเดียว
เอาเป็นปิ๊กเป็นคะแนนนะ เกณฑ์สองห้าบาทสองห้าบาทได้หลายแล้วตรงนี้นะในการน้ำมันปิ๊กแล้ว
ได้แก่น้ำมัน
<laughs> โหหวานแต่เนินนี่นะ แต่เสียงผมจะมีแล้วนะเจ๊เอาเป้าเพื่อกันกินนั่นจะได้นี่
อืมกินไปกินไปใส่แค่สั่งไว้
อืม
หมดแล้ว
ปัดเถอะ หมดก่อนอ่ะ อ๋อ <laughs> กินเยอะเลยเนาะไปแล้วเหรอ เนาะ
ไปละเนาะสวัสดีครับ
ไปครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย นี่ <laughs>
<laughs>